กินขาไก่ นี่ กินบ่เป็นซ้ำ ผสมเอ้ย กินบ่เป็นเนาะ บายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อ
สวัสดีเด้อ
มื้อนี้ Happy Birthday
อุ้ยลืมทาลิป
ลูกชายน้องนาเนาะ
อาเมนนั่นเอง
อาเมน อาเมนอาเมนอาเมน เอ้สิพาเพิ่นไปกินฉีนลาดเด้อมื้อนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ให้กินตอน
หรือว่าเนื้อย่างนั่นเองเนาะ เดี๋ยวน้องนาถ่ายบรรยากาศ ตัวเมืองปากเซมื้อนี้ให้เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ อาเมนเบิ่งผู้สาว
นี่ เฮ้ยผู้สาวกันดุกดิกดุกดิก
เดเมน เดเมนเบิ่งค่ะ พอแล้ว ขี้โมกจนย่อยละ พาอาเมนมาเที่ยวห้างเฟรนชิพมอลล์เด้อท่านผู้ชมเด้อ มีตอนอยู่บ่นะฮัมเนาะกินตับนะฮัมเนาะ กินปิ้งตับ ไอ้ห้างเฟรนชิพมอลล์เด้อท่านผู้ชมเด้อพาอาเมนมาเที่ยวเนาะ ลูกชายน้องนาเพิ่นชื่อน้องเอเมน มาเที่ยวหาเบิ่งปิ้งตับมีบ่ท่านผู้ชม ปิ้งตับปิ้งตับ ปิ้งจีนยำจีนท่านผู้ชม ปิ้งจีนยำจีน อาเมนกินนี่บ่น้องเม ทอด ไก่
ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้ อาเมนกินนี่บ่หรือว่ากินไก่
อันนี้มันกินบ่เป็นดอก
ฮะ
อันนี้มันกินบ่เป็น เป็นซีนก็ต้องเป็นซีนเลยบ่แม่นมัน อ้าว
หานค้าประจำน้องเมเด้อหานนี่แซ่บที่สุดเพิ่นว่า หานเอื้อยยังเด้
อุ๊ย
หานเอื้อยปุ๋ยเนาะ นี่ ขายจังได๋นี่อ้ายขาไก่ เอาให้เด้อันหนึง
ตัวใดเด้
เอาตัวใดก็ได้
ไปปิดจอไป แม่ว่าใส่ได้นะ
ปิ้งหอยท่านผู้ชม
เอาตัวไหนแน่
ตอนนี้ ขาไก่ ท่านผู้ชมเด้อ เมนกินขาไก่ นี่ กินบ่เป็นซ้ำ ผสมเอ้ย กินบ่เป็นเนาะ กินเป็นบ่ อะ นี่ บ่กินท่านผู้ชมสิกินหยังแน่นอนบัดนี้เนาะ
ยอ
โอ้ยำยอ
อันนี้ยำตีนไก่
ยำตีนไก่ น่าแซ่บขนาดท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็เปิดบางร้านเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ก็แม่นหม้อฮ้อนหม้อฮ้อนแด่ชุดหนึ่งเอื้อย หม้อฮ้อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ3คน มื้อนี้น้องปูนามานำท่านผู้ชมกิน3คนเนาะ หม้อฮ้อน อันนี้ก็แม่นนั่งโต๊ะใดก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ นั่งตั่งใดก็ได้เนาะบ่แม่นนั่งโต๊ะเนาะ เราจะสั่งเราจะ เสิร์ฟให้เราเนาะ เลือกที่นั่งได้ตามใจเลย ก็ เงียบอยู่ยังเงียบอยู่เนาะช่วงนี้เนาะปกติถ้าเปิดเบิดทุกร้านนี่ก็จะแจ้งสว่างงามแนมเบิ่งเนาะ อันนี้บางร้านเปิดบางร้านบ่เปิดนี่ก็จะยังเงียบๆเหงาๆอยู่เด้ออยู่พี้เด้อ
ไป
อ้าวน้องปูนาสบายดีท่านผู้ชมแด่
สวัสดีค่ะผู้ชม นี่มากินวันเกิดน้องอาแมนเนาะ
สบายดีเด้อ
กินวันเกิดน้องอาแมนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แต่ว่าน้องอาแมนบ่ได้กินน้องผู้น่ากินแทน
น้องอาแมนกินบ่เป็นท่านผู้ชมเอ้ยบ่ได้กินซ้ำ มีแต่ขาไก่นี่แหละอย่างอื่นก็ มีแต่แนวเป็นน้ำเป็นยำเป็นหยังไปเนาะกินบ่เป็นท่านผู้ชมเอ้ย แม่น กินเป็นหวะกินนมบ่ อะ กินหยังก็บ่เป็นท่านผู้ชมเอ้ยอาเมนนี่เนาะ บ่ได้กินซ้ำ ส่วนหลายเพิ่นก็กินแต่หัวอาหารเนาะ ย้านผิวบ่งามบ่บ่อยากกินตอนบ่ ย้านผิวบ่หล่อบ่ ชื่อเอเมนอยากนอนนะ ยำบ่ น้องมีสั่งหยังแหน่
ข้าวยำจีน
ยังยำจีนเนาะ น้องนาสั่งปิ้งจีนกับหม้อฮ้อนน้องปูนากินหยัง เอาน้ำหยัง
เป็นมาถ้าสดชื่นนะ
ยังมันงงอยู่
เอ แล้วน้องนาสิไปสั่งน้ำท่านผู้ชม
เอาน้ำซุป
เห็นไหม น้ำส้มบ่ เอาน้ำส้มแด่ เอาน้ำส้มของข่อยเอา โกโก้ ของน้องปูนาเอาน้ำส้ม
จักแก้ว
แก้วหนึ่ง ของน้องเมฆเด้เอาน้ำหยัง น้องเมฆน้ำหยัง เอาโกโก้ น้องเมฆเอาเผือกของข่อยเอาโกโก้น้องปูนาเอาน้ำส้มเด้อเด้อเด้อนางโต๊ะนั่นเด้อ เขาจะสั่งไว้เพิ่นจะเอาไปส่งท่านผู้ชม ปิ้งจีนน้องนาท่านผู้ชม นะสั่งปิ้งจีนเนาะ แซ่บๆโดดมาเด้อมาเด้อมาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
มาดูปูนา
หนองหอนท่านผู้ชม แจ่วท่านผู้ชม แจ่ว ฉีดยอหรือว่าพันดือปลาหมึกตับท่านผู้ชม ชุดหนึ่ง35,000กีบหรือว่าชุดหนึ่ง100 บาทท่านผู้ชม100 กว่าบาทเองเนาะบ่แพงเนาะ อันนี้ก็ยำจีนท่านผู้ชม ยำจีนของโปรดของน้องเมย์เนาะ มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อบ่สุขทุกคนเด้อ อาหารมีแต่แนวแซ่บๆอยู่นี่ท่านผู้ชมมีครบชุดของลาวของจีนของไทยของเวียดเนาะอาหารเวียดอาหารจีนบ่ อาหารไทย ผักใหม่ๆสดๆนะ จุ่มกับหมอหอนท่านผู้ชมเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ยำจีนรสชาติเป็นจังไดน้องเมย์
เผ็ด นัว หืน หวานนิดหน่อย
เผ็ดนัวหื้นท่านผู้ชม เคยกินบ่ ยำจีน มาหอดน้องปูน่าเด้จะได้ หดอ่ะบ่ เห็ดเข็มหอมขนาดท่านผู้ชม
เห็นเนาะเป็นเด็ก
อ่ะ น้องปูน่ากินเลย
กินตอน
อเมนมีหมูท่านผู้ชมเอ้ย แดนดินมวนยางใหญ่ อ่ะเมนกินตับท่านผู้ชม โอ้แซ่บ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 
กินผักสู่ท่านผู้ชมเนี่ยลูก
อเมนกินผักก็เป็นเด้อท่านผู้ชมเด้อ ได้บ่กินผักอเมนมากินผักท่านผู้ชมเอ้ย แปลกบ่ท่านผู้ชม กินผักขม มักผักกาด
อันนี้ลูก ก็บ่กิน อ่ะ ก็บ่เห็นฮ้อนอันนี้หือ
นี่ท่านผู้ชม คลิปนี้กะ Happy Birthday น้องอเมนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
Happy birthday เด้อ
ก็พาเพิ่นมาดินมาเที่ยวกะ
เบิ่งกอง
บ่กินหยังท่านผู้ชมแดนดินน้ำหมู่เนาะ
แม่นดีใจเห็นหมู่
บ่กินหยังเพิ่นบ่หิวเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้กะเที่ยวห้างแฟนชิพมอลเด้อในตัวเมืองปากเซท่านผู้ชม อาหารการกินก็บ่แพงเนาะไก่ที่น้องนาสั่งก็มีแต่40 บาทเองท่านผู้ชมหรือว่า 10,000 กีบเนาะ ท่านไหนอยากมาดินมาเที่ยวกะบ่ท่าเป็นห่วงเด้อเรื่องการใช้จ่ายเนาะ
แม่นแล้ว
ราคาบ่แพงเด้อท่านผู้ชมเด้อ
บ่แพงอาหารหลากหลาย
บ่แพง น้ำกะจอก5,000 กีบหรือว่า20 บาทเนาะ น้ำกิน น้ำดื่มหรือว่าชาไข่มุกราคาบ่แพงเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แม่นแล้ว
สำหรับคลิปนี้กะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็อย่าลืมช่องน้องเมพาทัวร์
น้องเมย์พาทัวร์ ภาษาไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ
โอเคกดไลค์กดแชร์เด้อท่านผู้ชมเด้อบายบายสบายดี
บ๊ายบายไผอยากคอมเมนต์ อวยพร อาเมนก็ได้เด้อลูกชายเนาะครบรอบ1 ปี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแบบจิกจะเลยนะ
แจ๋ว